นี่นะ เดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่ต้นให้จบเลยนะ
ต้องอยู่กับความจริง
พยานตอนนี้พยานพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะ พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนี้มาเต็มมาก ฟังผมนะ
อันนี้
ผมเนี่ย
ทำอะไรได้
มีแผนในใจกับมัน ฟังนะผมมีแผนในใจกับมันเพราะอะไรรู้ว่าเพราะมันคือพวกกัน
โอ้พี่บอย
เข้าใจไหมเข้าใจที่ผมพูดไหมเพราะมันคือเพื่อนกัน
ผมอาจจะไม่ ผมนี่
ผมว่าผมจะไม่เล่าแล้ว
แล้วก็น้อง
ทีเนี้ยพอผมโดนโจมตีผมต้องออกมาเล่ามันคือพวกกัน
เรียน
มันคิดว่าผมกลัวมันไง
เราเห็นผมน่ะมันมุมมืด
เข้าใจไหมผมไปเจอมันที่ที่งานอะไรวะ งานอะไรวะงานพิษณุโลกปะวะ
พิษณุโลก
งานที่พิษณุโลก ผมก็ไม่ได้อะไรเออคุยกันไป มาดักรอ
แล้วแกก็ไปเที่ยวทุกที่นะก็ไม่โดนส้นตีนทั้งทีนะ
มาดักรอมาดักรอผมพยานฝั่งไหนก็ผมนี่คุณฟังผมนี่ มันไม่มีมันไม่มีพยานฝั่งไหนทั้งสิ้น หากผมตอแหล หรือผมโกหกแม้แต่คำเดียวนะ
ใช่
ให้ผมชีวิตเนี่ย อับจนไปเลยผมไม่อยากจะเล่าด้วยซ้ำเพราะมันเป็นมันเป็นตัวอย่างให้เยาวชนไม่ดีผมเข้าใจผมไม่แน่เลงคุณเห็นไหมว่าผมโดนทำลายบ้านเว้ย ผมอะ ก็ไม่ได้อะไรนะผมก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดหรือไม่ได้เอ้ยผมออกมาไลฟ์สดแค่วันนั้นวันเดียวแล้วผมก็ไม่ออกมาไลฟ์สดเลยผมก็แจ้งความตามปกติ
ได้
เพราะทำทำร้ายร่างกายบ้านผมพยายามฆ่าบ้านผม
หน้ากระทืบคนให้ว่างนั่งมองรถ
ผมพูดถูกไหม
เอาสนามกลางตรงไหนสุภัสราสาย
ผมก็ไม่ตามเรื่องไม่อะไรผมก็รอกฎหมาย ผมก็รอกฎหมายผมคิดว่ากฎหมายแม่งศักดิ์สิทธิ์ไง
ไปแล้ว กลางเอาประเทศอื่นเลยลาวพม่า
ผมคิดว่ากฎหมายเนี่ย
จะได้ไม่ติด
ก็มันพวกกันไง
ได้หรือเปล่า
แต่ว่ามันเป็นคนเคืองผมตั้งแต่แรกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันคิดว่าผมมากลัวเด็กเฮียนั่น
ต่อปอง
เพราะผมไม่ได้ออกไปตอบโต้อะไรเพราะผม
ฟังมาเยอะแล้ว
ฟังนะเพราะผมเนี่ยไม่ได้ออกไปตอบโต้มัน
นะ
นี่ฟังฟังก่อนฟังก่อนนะ แล้วมันคิดว่าผมเนี่ยกลัวพวกมัน มันก็เลยรังแกผมวันนั้นวันแรกที่ไปเจอกันที่ไปคุยกับไอ้โค้กที่งานพิษณุโลก ผมก็คุยเอาคุยกันดีเว้ย เออเราก็คิดว่ามันมันมันเป็นเพื่อนกับเราแล้วเราก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าความเป็นเพื่อน และอีกสองวันกลับหลังจากกลับจากพิษณุโลก
มีมีค่ะมีค่ะ
หลังกลับจากพิษณุโลกนะ
เรียงตัวมาเลยนี่ออกมาไหมตันนี่ กูไปเลี้ยวเนี่ยมาเยอะกันมา
หลังกลับพิษณุโลก เพื่อนผมอีกคนหนึ่งผมไม่ขอไม่เอ่ยชื่อ
มีมี
เพื่อนผมอีกคนหนึ่ง โทรมาหาผมผมก็คุยกันปกติเพราะผมกับเพื่อนผมอะ คุยกันมาตลอด คุยกันมาได้คุยกันมาตลอด ไม่ได้เพิ่งคุย
แก้วรั่ว
ไม่ได้เพิ่งคุย ไม่ได้เพิ่งคุยกันตอนมีเรื่องแต่คุยกันมาตลอด ผมคันนี้ ไอ้ซีเรียลเนี่ย มันก็ไปหาเพื่อนผม
บ้าซีเรียลมันอาหารเด็กไอ้เหี้ย
มันก็ไปหาเพื่อนผม
พวกกูเนี่ยนักรบกูไม่ได้นักมุด
มึงเฉยๆดิเดี๋ยวพอกูจะเล่าให้เขาเดี๋ยวพอกูจำได้แล้วกูจำไม่ได้ที่กูลืมไปหมดแล้วแล้วเล่าไปดูถูก ไอ้เหี้ย
ยกประสาทเลยพี่เสือ กูสานับถือนะจริงพี่บอยเหี้ย
เข้าใจไหม ผมคราวนี้ผมก็โทรหาเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมบอกว่าซีเรียลเนี่ยมา
เรายกมือไหว้เสียงดังใส่เราเลย
อ่ะผมก็เห็นอาการซีเรียลอ่ะไม่ค่อยดีเพราะความเป็นห่วงเพื่อน ผมก็เลยบอกว่าเออดูแลดูแลหน่อยนะมันไม่ค่อยจะดีแล้วอะไรเงี้ย
อยากเจอแบบไหน
เฮ้ยข่มผมเว้ย เฮ้ยข่มผม
นี่บอกเลยว่าขนาด
เฮ้ยเบาๆแป๊บนึงเบาๆแป๊บนึง
ขนาดน้องยกมือไหว้ยังตึงใส่
นี่ข่มผมทุกอย่างด่าผมไอ้มึงเป็นควยอะไรเสือมึงต้องโชว์อย่างงู้นอย่างงี้เฮ้ยผมก็เลยถามว่ามึงมึงมึงจะด่ากูทำไมไอ้เหี้ยเออในเมื่อมึงมองกูเป็นเพื่อนแล้วกูมองมึงเป็นเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้โชว์ครับกูสดอยู่แล้ว
ผม ผมก็เลยเนี่ยบอกเพื่อนผมว่า มึงส่งโลมา
เออนั่นแหละ ไม่น่าพูดหรอก
ผมก็เลยไป
เออ
พอไปเสร็จปุ๊บถึงที่
คนสวัสดีสวัสดีครับนี่ไม่ใช่ว่าเออเสียงดังแล้ว
อันนี้คือต้น ของของความเริ่มต้นเลยนะ
เกลียดเลย น้องยกมือไหว้เขาน้องนับถือนะไอ้เหี้ย
ผมก็เลยบอกว่าเอ้าพอผมไปถึงที่ผมไปแค่สองคนกับบอยพระนครแป๊บนึงดิ
เสียใจเลย
ผมก็เลยไปกับบอยพระนครสองคนพอไปถึงที่ปุ๊บ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวนักเลง
อยากเลงพูดก่อน
นักเลงพูดก่อนเลยนักเลงอยากพูดอะไรนักเลงพูดก่อนเลยถ้ากูผิดเออกูยอมรับนักเลงพูดก่อนเลย ไอ้คนชื่อตูน กระเด้งขึ้นมาเลย
เมเมนะนี่
ไอ้คนชื่อตูนเนี่ยกระเด้งขึ้นมาเลยมึงเป็นควยอะไรไอ้เสือ ทั้งทั้งที่ไอ้ตูนเนี่ยเรียกผมพี่และรุ่นน้องผมด้วยผมอะไอ้ ไอ้เรื่องล้อผมผู้ชายมือสองภาษีขาดเกินอะไรเงี้ยผมไม่เคยโกรธเพราะผมชอบด้วยซ้ำว่าเออมันทำให้คนติดตามผมเยอะ
พี่เสือต้นกระแสเรา ผมแดกเบียร์ไม่ได้ผมขอไวน์กินหน่อย
เบิร์ดแป๊บนึง เบิร์ดแป๊บนึงแป๊บนึงนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังให้หมดฟังผมเลยนะ
ขอไวน์หน่อยขอไวน์หน่อย
เออผมก็เลยบอก
กินไม่ได้เบียร์
ไอ้เหี้ยตูนเนี่ยเขาก็เด้งขึ้นมา
ลบไม่งั้นบ้านด้วย
เขาเสือบอกว่าไงรู้ว่ามึงเป็นคุยอะไรเสือ มึงกับกูเนี่ยคนละเบอร์กัน
คนละเบอร์ เดี๋ยวมึงก็รู้บ้านกูเป็นไง
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าบ้านกูเนี่ยเป็นยังไง พอผมอารมณ์ขึ้น ก็เพื่อนผมเนี่ยก็เข้ามาล็อกผมบอกเฮ้ยนี่บ้านกูนะเฮ้ยนี่บ้านกูบอกเออกูเข้าใจ มึงคือเพื่อนกูแล้วผมก็เลยบอกกับเพื่อนผมว่าเพื่อน ไอ้โคไอ้เฮียซีเรียลเนี่ยเพื่อนกู กูไม่ฆ่ามันหรอกกูคุยกันได้เฮียเนี่ยเป็นใคร มาด่ากูแล้ว